สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดเงินสินสอดที่เจ้าบ่าวหอบมาแต่งแฟนสาวหลังจากไปตลอดกาลจากกรณีนางสาวกัญญารัตน์จันทบอายุ สิบหก ปีได้เสียชีวิตลงด้วยการติดเชื้อในกระแสเลือดหลังจากเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลชลบุรีประมาณ สาม สัปดาห์ทั้งนี้ผู้เสียชีวิตมีกำหนดการจะแต่งงานหลังจากคบกันมาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายต่างรับรู้และเตรียมจะจัดงานแต่งให้เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนเจ้าตัวจะเสียชีวิตไปก่อนญาติทั้งสองฝ่ายจึงได้จัดงานแต่งให้ทั้งคู่แบบประเพณีโบราณตรงหน้าโรงศพเป็นภาพที่ชวนเศร้าของผู้ร่วมงานโดยก่อนที่จะมีการนำร่างน้องไปฌาปนกิจศพที่วัดได้มีการจัดพิธีแต่งงานตามประเพณีมีสินสอดจำนวน สี่แสนและทอง ยี่สิบ บาทครบถ้วนฝ่ายชายใส่ชุดเจ้าบ่าวส่วนศพน้องกิฟที่อยู่ในโรงแต่งชุดไทยพร้อมแต่งหน้าเป็นเจ้าสาวอย่างไรก็ตามตนรู้สึกดีใจที่ได้มีส่วนร่วมช่วยครอบครัวของฝ่ายหญิงเพราะตนได้นำศพไปส่งที่ต่างจังหวัดให้ฟรีและได้แต่งหน้าศพให้โดยไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายใดๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ